สวัสดีครับ อยู่กับผม LoveFPS ตอนนี้นะครับ เวลาตีห้ายี่สิบสองนะครับ ผมเนี่ย ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลจำศีลเป็นเวลานาน เพื่อที่จะมาดูไอ้น้องหมาแดงๆข้างหลังนะครับ ก็เป้าหมายของวันนี้นะครับ เราจะมาดูว่าตอนตีห้ากว่าๆนะครับ ตีห้ายี่สิบสามเนี่ย จนถึงช่วงประมาณสัก เรื่อยๆ จนกว่าผมจะอยาก อยากเลิกเล่น เราจะมาดูว่าจะเจอห้องเร็วไหมครับ เจอแล้วนะครับ แต่พอดีว่ากราฟิกผมมันรีเองครับ ผมก็เลยมาตั้งใหม่ เอ้ย
We do this
ผมจะไปตรงจุดที่เป็นรถไฟ
for science.
รถไฟขนส่งแล้วกันเนาะ ไปดูกันว่ามันจะมีอะไรตรงนั้นนะครับ เอา
I got a hooligan over here.
หมอเรานิ่งเลยซะ
There is a new kill leader.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าวะ
Watch my back, pals. There's a new kill leader out there.
ปื้อไม่มีแล้วเหรอ มีไหมอ๋อ นี่ไงมี อ่า เปล่าโอ้โอเคมา นี่เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม อะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมึน
Sorry guys, I don't have a weapon yet. Get my way over. I'll take all that stuff if it's still available.
ผมไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร octane ไหวไหมเนี่ย
Just a wee scratch, dear.
มาตื่นมา โอ้ชิดไปทางนี้ทางนี้
Enemy that away. Just a tick. Healing up.
โอ้ยเชี่ยเกือบตาย หมอ
And so ends the champion's reign.
หมอไปทางนั้นทำไม เอาเอ้ยเมื่อกี้ก็พาทางลัดมาแล้ว
This is probably gonna attract attention. Shit. Going the wrong way. Go more left. I'm gonna flank them.
Reloading.
โอ้ชิดโอ้ไม่ตาย เดี๋ยวนี้ชุบเสร็จผมจะหนีไปอยู่ที่ซ่อนแป๊บนึง โอ้ชิดกูเพิ่งชุบ
Me and you are down.
เอ้ย
I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go.
ให้ยิงอยู่คนเดียว
G G everyone.
ก็ ก็ไม่อยากจะโม้นะครับว่าผมเนี่ย เล่น Apex มาจนช่ำชองนะฮะ <laughs> เหรอวะ ไอ้ น็อกหนึ่ง อือ
Reload. Got him.
โอ้
Pick me up's a coming. Reloading. Enemy removed.
เออ
Reloading. Real. Here's a pick me up. Got him.
เชียเกือบตาย
Shield recharge.
ตรงนี้ไม่มี
There's a firing. Spotted an enemy over there. Shooting at me.
โอ้ชิตไม่ได้เออ
Follow my path to win.
เฮ้ยด่านไหนเนี่ย ชิบหายแล้วเออผมผมไม่เคยเล่นด่านนี้โยนให้เพื่อนดีกว่าเล่นด่านนี้ชิบหายแล้ว
Listen up, I'm getting shot at. Reloading.
อืมน็อกโอเคเออโอ้โห ฮิปไวแม่งเกือบตาย อะไรอ่ะ เอาเพื่อนยิงเหรอได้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  เปลืองกระสุนชิบหายเลย
It looks like people have been there.
มีคนผ่านมา เฮ้ยอะไรอ่ะ เครื่องเด้ง
And now, we using this gravity cannon or what?
อยากใช้อยากใช้ โอ้ เฮ้ยโอเคนะ โอ้
Opening fire on the enemy.
Target spotted.
The enemies are shooting.
Taking fire.
อู้อู้อู้เออ
Enemy down.
ตายสักที
Enemy down.
โอเค โอ้โห เพื่อนรอด เพื่อนรอด
Last one down and
I am down.
หึ
Making contact with enemy.
on me. Enemy. Hostile right here. I'm spotted. Taking fire.
ฉันก็ชอบ reload จังเลย ต้องเข้าแล้ว ต้องเข้า เฮ้ย
Contact with hostile.
โอ้ shit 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 shit
My abilities right now.
เคเคเคน็อกน็อกโอ้ระเบิด
Enemy down.
Only thirty seconds left on the clock. The ring's close.
Just giving my shield a recharge.
โอเค จัด ไปตีหนึ่งละ
Only one squad left.
เหลือตีสุดท้าย โอ้ชิตโอ้ไม่ทันอ้าก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ